สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คือยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์ครั้งที่สามที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะที่ปุยได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขาเริ่มประกาศล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาขยายล็อกดาวน์รอบที่สามไปอีกจนกระทั่งถึงวันที่ห้ามีนาคมนะคะตั้งแต่เขาประกาศล็อกดาวน์ครั้งนี้นะคะปุยแทบไม่เดินออกไปในตัวเมืองเลยนะคะเพราะว่ามียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงมากๆนะคะซึ่งที่ปุยเคยบอกไปแล้วว่ามียอดผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ย แปดพัน กว่าคนเลยนะคะที่นี่มีประชากรอยู่แค่ สี่ล้านกว่าคนซึ่งติดเชื้อวันละ แปดพัน กว่านะคะถือว่าเยอะมากๆเลยแล้วหลังจากที่เขาประกาศล็อกดาวน์นะคะก็คือยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็คือลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเดือนกว่าๆนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพัน คนนะคะแต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือว่ามียอดผู้เสียชีวิตครั้งนี้เยอะมากเลยนะคะในแต่ละวันก็คือยอดสูงถึงหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวในช่วงนี้นะคะบางวันก็สิบกว่าคนบางวันก็แปดสิบ บางวันก็หนึ่งร้อยนะคะคือยอดเนี่ยแกว่งมากทำให้ปุยกลัวที่จะออกเดินออกไปในเมืองนะคะปุยก็เลยพยายามไม่ออกไปไหนเลยและสิ่งที่ปุยได้ฟังแล้วปุยรู้สึกแบบต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะคะก็คือเพื่อนคนไทยน้องคนไทยที่ปุยรู้จักเนี่ยเขาได้รับเชื้อโควิดทั้งครอบครัวนะคะหนึ่งครอบครัวเนี่ยก็คือติดทั้งครอบครัวเขารักษาตัวหายแล้วนะคะอันนั้นก็คือโชคดีมากๆไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะคะส่วนอีกครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกครอบครัวห้าคนนะคะซึ่งโควิดเนี่ยก็คือแปลกมากเลยมีทั้งหมดห้าคนนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ยติดหมดสี่คนนะคะเหลือน้องเล็กคนสุดท้องที่ไม่ติดนะคะคือเป็นเด็กอายุสิบขวบซึ่งอยู่ใช้ชีวิตในบ้านเหมือนกันนะคะแต่ไม่ติดโควิดแต่คนอื่นเนี่ยตรวจเป็น positive ทั้งหมดนะคะซึ่งครอบครัวนี้นะคะยังคงรักษาตัวอยู่นะคะปุยก็พยายามที่จะลุ้นนะคะแล้วก็ให้กำลังใจให้ทั้งครอบครัวเนี่ยก็คือหายดีไม่เป็นอะไรนะคะสำหรับตัวปุยเองนะคะช่วงนี้ก็คือต้องระวังตัวเป็นพิเศษเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดเราได้รับเชื้อโควิดเข้ามาคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ของพี่ริชาร์ดซึ่งค่อนข้างมีอายุถ้าได้รับเชื้อโควิดเข้าไปนะคะก็คือเป็นวัยที่มีความเสี่ยงสูงเราก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษตอนนี้เนี่ยปุยก็คือออกจากบ้านอาทิตย์ละวันแค่นั้นนะคะก็คือไปช้อปปิ้งอาหารนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมครอบครัวแค่นั้นเองนะคะและตอนนี้อากาศที่ไอร์แลนด์นะคะต้องบอกเลยว่าอากาศเนี่ยแย่มากๆเลยนะคะก็คือฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดมัวแบบนี้นะคะและวันนี้นะคะปุยจะต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวปุยจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าในช่วงโควิดล็อกดาวน์ครั้งที่สามเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะจะคึกคักเหมือนเดิมหรือว่าจะเงียบเหงาเศร้าซึมนะคะซึ่งเดี๋ยวไปดูกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะปุยอยากจะเอาบรรยากาศในช่วงของฤดูหนาวนะคะที่ประเทศไอร์แลนด์มาฝากให้กับหลายๆคนได้ ดูด้วยในสภาพความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยโหดูทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดูสวยงามไปหมด แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เวลาเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว แล้วยิ่งถ้าฝนตกนะคะ คือถ้าหนาวแล้วมีหิมะเนี่ย สำหรับปุยปุยก็ตื่นเต้นนะ ปุยก็ชอบเพราะว่าจะได้ออกไปเดินเล่นบนหิมะถ่ายรูปสวยๆ แต่จริงๆที่ประเทศไอร์แลนด์ โดยเฉพาะที่เมืองดับลินนะคะ หิมะเนี่ยอย่างที่ปุยเคยบอกว่าแทบหาดูไม่ได้เลยนะคะ ต้องลุ้นกันนะคะ เขามีพยากรณ์อากาศว่าวันพฤหัสนี้นะคะ ต้องลุ้นกันเนี่ยอีก สองสาม วันเขาบอกว่าจะมีหิมะตกในประเทศไอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นหิมะที่เป็นพายุหิมะพัดมาจากรัสเซีย อันเนี้ยรอลุ้นมากเลยว่าจะเห็นหิมะหรือเปล่า แต่ปุยต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศทั่วไปนะคะ ในช่วงฤดูหนาวนะไม่มีหิมะนะคะ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแบบนั้น ปุยจะพาไปดูของจริงว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังเตรียมตัวจะย้ายไปอยู่ประเทศไอร์แลนด์ หรือว่าอยากไปอยู่ประเทศไอร์แลนด์จะได้เห็นกันเลยค่ะว่าของจริงเนี่ยถ้าเจออากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้ไหมนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เมื่อได้ยินคำว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยสมัยตอนที่ปุยอยู่เมืองไทยนะคะ ปุยรู้สึกว่าเราห่างไกลจากโลกนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องคิดวุ่นวายกับชีวิตตลอดเวลาในการที่จะทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ แต่หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ที่ประเทศในพวกฤดูหนาวแบบนี้นะคะ ทำให้เราได้ยินคำว่าโรคซึมเศร้าเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือว่าจากคนรู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุยคิดว่าอากาศนะคะ หรือว่าบรรยากาศของประเทศก็อาจจะมีผลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศในช่วงฤดูหนาว แล้วก็ยิ่งช่วงโควิดล็อกดาวน์เนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะคะ และภารกิจสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวปุยจะเอาขวดแก้วเนี่ยไปทิ้งนะคะ ซึ่งไปดูกันว่าประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเวลาที่เราจะทิ้งขวดพวกขวดแก้วอย่างเงี้ย เราจะต้องไปทิ้งที่ไหนนะคะ เราไม่สามารถที่จะทิ้งเอาไว้ในถังขยะที่หน้าบ้านเราได้นะคะ จริงๆเนี่ยเราจะต้องทำการรีไซเคิลนะคะ ถังขยะเขาก็มีแยกขยะเอาไว้แต่ละชนิด แล้วขวดแก้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวออกไปทำธุระกับปุยกัน แล้วก็ไปดูบรรยากาศในช่วงล็อกดาวน์โควิดครั้งที่สามที่ประเทศไอร์แลนด์กันค่ะ ไปกันบรรยากาศไอร์แลนด์ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งจะเป็นแบบนี้โดยส่วนใหญ่ในช่วงของฤดูหนาว ปุยออกจากบ้านมาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเมืองเงียบเหงามากเลย ไม่มีผู้คนเลยนะคะ บนท้องถนน เพราะว่าฝนตกแล้วก็หนาว ในช่วงฤดูหนาวจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่แรกปุยจะไปที่ร้านขายของเอเชียกันก่อนนะคะ ปกติไม่ได้มาทุกอาทิตย์มาเฉพาะเวลาที่ต้องการของใช้จำเป็นจริงๆนะคะ แต่วันนี้ปุยจะมาหาซื้อขนมเพื่อเอาไปกักตัวที่เมืองไทย ปุยชอบทานขนมไทยมากกว่าขนมที่ไอร์แลนด์ ปกติที่เนี่ยคนเยอะมากนะคะ วันนี้เงียบเหงามากเลย รถมีน้อยมาก นี่ขนาดเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ยังเงียบขนาดนี้ เราซื้อของเสร็จแล้ว ภารกิจของเราก็คือไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ จะเห็นว่าตามหมู่บ้านก็เงียบมาก ไม่มีผู้คนออกมาเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหนาวแล้วก็ฝนตก ช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือฝนตกทุกวันเลยนะคะ ภารกิจของเราต่อไปก็คือไปซื้ออาหารเข้าบ้านนะคะ ผู้คนก็จะมาอยู่กันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นนะคะ ที่เมืองดับลิน ร้านค้ายังคงปิดให้บริการอยู่นะคะ แต่ว่าร้านกาแฟก็คือยังขายปกติ แต่ว่าต้องเป็นแบบ take away หรือว่าซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ เราต้องเอารถเข็นมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อเองนะคะ ช่วงนี้จะเริ่มจำหน่ายพวกของตกแต่งวันอีสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นไข่อีสเตอร์ แต่ละแบบก็น่ารักมากเลย อันนี้อยากจะฝากซื้อหลานที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่ามันน่ารักดี แต่ละปีก็จะออกมาตกแต่งแบบน่ารักแบบนี้นะคะ ข้างในน่าจะเป็นช็อกโกแลต เราก็เริ่มต้นช้อปปิ้งอาหารนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ซื้อเยอะ เพราะว่าพี่ริชาร์ดเนี่ยเขาซื้อช้อปปิ้งระหว่างสัปดาห์ไปแล้วนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบริษัทของเขานะคะ วันนี้ถือว่าผู้คนไม่เยอะเลยนะคะ ปุ๋ยน่าจะออกมา มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตประมาณบ่ายสอง คนก็เลยยังไม่เยอะ เราช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชำระเงิน ที่เนี่ยเราต้องทำเองทุกอย่างนะคะ ต้องเตรียมถุงไป ซึ่งประเทศไอร์แลนด์เนี่ย น่าจะเป็นประเทศแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องซื้อถุง เราต้องช่วยกันสองแรงแข่งขันนะคะ เพื่อความรวดเร็วของคิว สังเกตว่าที่เนี่ยจะมีผู้ชายมาช้อปปิ้งคนเดียวเยอะมากเลยนะคะ ขาดอีก สาม ยูโรครบ หนึ่งร้อย ยูโรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อครบ หนึ่งร้อย ยูโรเราจะได้รับส่วนลด พี่ริชาร์ดเลยไปเอา snack มานะคะ เป็นขนมขบเคี้ยวนะคะ ของไอร์แลนด์ มันฝรั่งนะคะ เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ภารกิจต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเอาขวดแก้วไปทิ้ง ตอนนี้เริ่มมีคิวแล้วนะคะ ตอนปุยมาเนี่ยไม่มีคิว ตอนนี้คนเข้าแถวยาววนออกไปนอกตึกเลยนะคะ เราเอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเอารถเข็นมาเก็บนะคะ เราจะเอาขวดแก้วมาไว้ที่นี่นะคะ ก็คือธนาคารขวด Bottle Bank ขวดแก้วที่นี่นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเขาจะมีตามจุดต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะแยกขวดแก้วแล้วก็เอามาทิ้งในถังนี้นะคะ เขาจะแยกถังเลยว่าขวดแก้วสีเขียวก็ถังหนึ่ง ขวดแก้วสีน้ำตาลก็ถังหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นขวดแก้วใสนะคะ ที่บ้านปุยเนี่ยก็คือเวลาใช้เสร็จเนี่ยปุยจะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถังจนกระทั่งเต็มถังแล้วนะคะ เราถึงเอามาทิ้งครั้งหนึ่ง เราจะได้ไม่ต้องมาทิ้งบ่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราล้างเอาไว้เนี่ย เวลาที่เราเอามาทิ้งนะคะ ก็คือจะไม่มีกลิ่น แล้วก็เราก็ไม่มีกลิ่น แล้วก็เราก็สามารถที่จะเก็บได้จนเต็มถังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดสีเขียวนะคะ เราก็ต้องทิ้งตามสีของถังที่เขากำหนดไว้ และคนที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือมาช้อปปิ้งนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เอาขวดแก้วหรือว่าเอาพวกรีไซเคิลต่างๆเนี่ยมาทิ้งในถังนะคะ สำหรับวันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราออกจากบ้านมาแค่หนึ่งวัน แล้วก็ทำภารกิจเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายนะคะ